แล้วจะลืมพูดถึงคนนี้ไม่ได้เลย คนนี้ชื่อพี่แป้ง เป็นลูกพี่ลูกน้องของจัสมินเอง ทุกปีที่จัสมินกลับมาเมืองไทยนั้น ก็มีพี่แป้งนี่แหละเป็นเพื่อนเล่นตลอดเลย
Cousin.
ลูกพี่ลูกน้อง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำฝนจากช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะ จะมาชวนพวกเราพูดถึงครอบครัวกันค่ะ เราจะมาดูคำศัพท์ที่ใช้เรียกสมาชิกในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Families ครอบครัว วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาชิกในครอบครัวของน้องจัสมินค่ะ ถ้าใครจำได้น้องจัสมินเป็นเด็กผู้หญิงลูกครึ่งไทยอเมริกันที่เพิ่งย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยได้ไม่นาน ถึงแม้ว่าน้องจัสมินนั้นเกิดและโตที่อเมริกาก็ตาม ตั้งแต่น้องจัสมินจำความได้ น้องจัสมินก็จำได้ว่าคุณแม่เนี่ยพาน้องจัสมินกลับมาเยี่ยมคุณตาคุณยายที่เมืองไทยทุกปี เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่น้องจัสมินก็สนิทกับคุณตาคุณยายแล้วก็ครอบครัวทางฝั่งของคุณแม่ของน้องจัสมินมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักกับครอบครัวน้องจัสมินกันค่ะ มาเริ่มที่ฝั่งคุณแม่ของน้องจัสมินกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณตาคุณยายก่อนเป็นคนแรกเลยค่ะ นี่คือคุณตาแสงกับคุณยายหมอน วันนี้แต่งตัวหล่อแต่งตัวสวยมารอรับหลานสาวค่ะ grandmother คุณยายหรือคุณย่า grandfather ก็หมายถึงคุณตาหรือคุณปู่ คุณตาคุณยายมีลูกทั้งหมด 3 คน ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ของแจสมินกันก่อน คุณพ่อของแจสมินชื่อมิสเตอร์อีริกจอห์นสัน เป็นชาวอเมริกัน คุณแม่ชื่อแม่นกสุภาพรจอห์นสัน father พ่อ mother แม่ ตอนที่แม่นกกับพ่ออีริกแต่งงานกันใหม่ๆ ชาวบ้านก็พากันมาดูกันใหญ่เลยว่า ตาแสงกับยายหมอน่ะมีลูกเขยเป็นฝรั่ง son in law ลูกเขย
Mother-in-law.
แม่ยาย หรือแม่ของสามี
Father-in-law.
พ่อตา พ่อของสามี ทีนี้เราก็มาทำความรู้จักกับสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าตากับยายนั้นมีลูก3คน คนแรกคือลุงโน้ต เป็นพี่ชายคนโต ลุงโน้ตแต่งงานแล้ว ภรรยาของลุงโน้ตชื่อป้าลิน ป้าลินกับลุงโน้ตมีลูก2คน คนโตชื่อน้องโบ๊ท คนเล็กชื่อน้องโบ ลุงโน้ตโชคดีเลย ได้ทั้งลูกสาวลูกชาย เป็นการเติมเต็มให้ครอบครัวที่มีหลานสาวหลานชายเพิ่มขึ้นมา Uncle ลุง
Aunt.
ป้า
Son.
ลูกชาย
Daughter.
ลูกสาว
Niece.
หลานสาว
Nephew.
หลานชาย ส่วนป้ารินนั้นก็เป็นลูกสะใภ้ที่น่ารักมากๆ
Daughter-in-law.
ลูกสะใภ้และลูกสาวคนเล็กของคุณตาคุณยายก็คือนานา นานาเพิ่งแต่งงานเมื่อ2 ปีที่แล้ว และก็เพิ่งคลอดน้องเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง สามีของนานานั้นชื่อนายุทธ ส่วนไอ้ตัวเล็กหลานชายอีกคนชื่อน้องเจมส์กำลังน่ารักน่าชังเลยค่ะ
Husband.
สามี
Wife.
ภรรยา ลุงโน้ตก็มีน้องเขยคือนายุทธส่วนนานาก็มีพี่สะใภ้คือป้าริน
Brother-in-law.
น้องเขยหรือพี่เขย
Sister-in-law.
น้องสะใภ้หรือพี่สะใภ้แล้วจะลืมพูดถึงคนนี้ไม่ได้เลย คนนี้ชื่อพี่แป้ง เป็นลูกพี่ลูกน้องของแจสมินเอง ทุกปีที่แจสมินกลับมาเมืองไทยนั้น ก็มีพี่แป้งนี่แหละเป็นเพื่อนเล่นตลอดเลย
Cousin.
ลูกพี่ลูกน้อง สรุปแล้วคุณแม่ของแจสมินก็มีพี่ชายชื่อลุงโน้ต และน้องสาวชื่อนานา
Brother.
พี่ชายหรือน้องชาย
Sister.
พี่สาวหรือน้องสาว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสมาชิกในครอบครัวฝั่งทางคุณพ่อของน้องแจสมินกันบ้าง ฝั่งของคุณพ่อก็จะงงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเคยแต่งงานมาแล้วก่อนที่จะมาแต่งงานกับคุณแม่ของแจสมิน ก่อนอื่น เรามารู้จักกับคุณปู่คุณย่าของน้องแจสมินก่อนเลยค่ะ คุณปู่ชื่อมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดจอห์นสัน ส่วนคุณย่านั้นชื่อมิสซิสแมรี่จอห์นสัน ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าคำว่า grandmother and grandfather นั้น เราใช้ได้ทั้งฝั่งคุณย่าแล้วก็ฝั่งคุณปู่ ที่บอกว่าฝั่งของคุณพ่อแจสมินเนี่ยจะงงๆหน่อย ที่งงนี่ไม่ใช่ว่าคุณพ่อของแจสมินมีพี่น้องเยอะนะคะ แต่คุณพ่อของแจสมินมีลูกเยอะค่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับลูกๆของคุณพ่อแจสมินหรือว่าพี่ๆของแจสมินกันเลยค่ะ คนแรกพี่ไมเคิล พี่ไมเคิลนี้เป็นพี่คนโตที่เกิดจากภรรยาคนแรกของคุณพ่อแจสมิน ส่วนพี่สาวคนที่สองของแจสมินนั้นชื่อจูเลีย แม่ของพี่ไมเคิลกับพี่จูเลียชื่อแครอลซึ่งเป็นภรรยาคนแรกของคุณพ่อ แครอลกับคุณพ่อได้หย่ากันตั้งแต่พี่ๆของแจสมินยังเด็กๆ
Half brother.
พี่ชายน้องชายร่วมบิดาหรือมารดา
Half sister.
พี่สาวน้องสาวร่วมบิดาหรือมารดา
Ex-wife.
อดีตภรรยา
Divorced.
การหย่าร้าง หลังจากที่คุณพ่อได้หย่ากันกับภรรยาคนแรกแล้ว คุณพ่อก็ได้เลี้ยงพี่ๆ พี่ไมเคิล พี่จูเลียโดยลำพัง เพราะแครอลอดีตภรรยาของคุณพ่อได้ไปแต่งงานใหม่ พี่ๆทั้งสองคนของแจสมินก็ได้มีพ่อเลี้ยงเข้ามาดูแลเพิ่มอีกคน
Single father.
พ่อที่เลี้ยงลูกโดยลำพัง
Remarried.
การแต่งงานใหม่
Stepfather.
พ่อเลี้ยง อยู่มาสักพักคุณพ่อของเจสมินก็ได้พบรักกับภรรยาคนที่สอง ซึ่งชีวิตของทั้งคู่ก็คล้ายกันมากๆ คือผ่านการแต่งงานและผ่านการหย่าร้างมาแล้ว แถมยังมีลูกติดสองคนเข้ากันเลย เป็นผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันด้วย เธอชื่อซูซาน ส่วนลูกๆของเธอนั้นคนแรกเป็นผู้ชาย ชื่อเดวิด อายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับพี่ไมเคิล ลูกสาวอีกคนชื่อลิซ่า อายุก็ไล่ๆกันกับพี่จูเลีย การแต่งงานของคุณพ่อในครั้งนี้ก็ทำให้พี่ๆมีแม่เลี้ยงแล้วก็มีพี่น้องเพิ่มขึ้นมา
Stepmother.
แม่เลี้ยง
Single mother.
แม่ที่เลี้ยงลูกโดยลำพัง
Stepbrother.
พี่ชายหรือน้องชายต่างบิดามารดา
Stepsister.
พี่สาวหรือน้องสาวต่างบิดามารดา การแต่งงานของคุณพ่อในครั้งนี้เป็นไปด้วยดี ทุกคนในครอบครัวรักกัน ลูกๆทุกคนก็เข้ากันได้ดี แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขนั้นมันก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อซูซานภรรยาของคุณพ่อได้ตรวจพบว่าเธอเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็ได้จากทุกคนไปอย่างสงบในเวลาต่อมา มันทำให้คุณพ่อได้กลายเป็น single father อีกรอบ โดยครั้งนี้ได้กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกทั้งหมด 4 คน แต่คุณพ่อก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆ เลี้ยงดูส่งเสียจนพี่ๆทุกคนเรียนจบแล้วก็มีงานทำ หลังจากที่ลูกๆโตกันหมดแล้ว คุณพ่ออยู่บ้านคนเดียวก็เริ่มเหงาแล้วค่ะ ตามประสาของคนหน้าตาดี ก็เริ่มออกเดทกับสาวๆผ่านทางอินเทอร์เน็ต จนมาเจอแม่นก คุณแม่ของแจสมินนี่แหละค่ะ ทั้งสองคบหาดูใจกัน จนสุดท้ายก็ได้แต่งงานจนมีแจสมินนี่แหละค่ะ แจสมินเธอก็โชคดีมากๆ เพราะตั้งแต่เธอเกิดมาเธอก็มีพี่สาวพี่ชายทั้ง 4 คนที่ดูแลเอาใจใส่ และเอ็นดูเธอเรื่อยมา ตัวละครในเนื้อเรื่องนะคะ เป็นการสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นค่ะ ถ้าไปคล้องจองหรือว่าไปตรงกับชื่อหรือครอบครัวของใครก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทลบหลู่อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ เป็นการเพิ่มอรรถรสหรือว่าเพิ่มความสนุกในการเรียนรู้เท่านั้นเองค่ะสำหรับคำศัพท์นะคะน้ำฝนก็เขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ และถ้าใครอยากจะดูคลิปที่น้องแจสมินแนะนำตัว ก็ไปดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ น้ำฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ